รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะทุกผู้ชมคะสวัสดีเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ กับดิฉันรัตมณีกังวานไกล และทีมงานรายการส่องธรรมค่ะ เราพบกันเป็นประจำในทุกๆ ครั้งนะคะ แน่นอนว่าการเดินทางของทีมงานรายการส่องธรรมคือการได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมนั้นไปชมความสวยงามของวัดต่างๆ รวมไปจนถึงเรื่องราวของกิจกรรมที่เกิดขึ้นตามวัดนั้นๆด้วย วันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดหัวว่าสามัคคี ตำบลหัวว่า อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นวัดที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรี ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเคารพนับถือพากันมากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ อาทิ หลวงพ่อลำปางเศรษฐี พระประธานอุโบสถ หลวงพ่อสมหวัง หลวงพ่อทันใจ ท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่เทพโลกอุดร รูปเหมือนพระอริยสงฆ์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมาย ขณะนี้วัดได้ทำการยกอุโบสถเพื่อทำเป็นสองชั้น และกำลังก่อสร้างบันไดทางขึ้นอุโบสถ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ ติดต่อได้ที่ทางวัดโดยตรง และในวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 ทางวัดได้กำหนดจัดงานบุญใหญ่ งานพิธีเททองหล่อหลวงพ่อลำปางเศรษฐี พระประธานอุโบสถองค์จำลองขนาดหน้าตัก 22 นิ้ว และพิธีสวดหนุนดวงประจำปี 2568 รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการพระครูพิสิทธิ์สรการ ครูบามนขลัง เจ้าอาวาสวัดหัวว่าสามัคคี เพื่อรับฟังธรรมะและข่าวสารงานบุญ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร บรรดาญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่ร่วมชมรายการส่องธรรม อาตมาภาพ พระครูพิสิทธิ์สรการ หรือครูบามนขัง เจ้าอาวาสวัดหัวว่าสามัคคี ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้ นะซึ่งประวัติความเป็นมาของวัดหัวว่าสามัคคีนั้น วัดหัวว่าสามัคคีนั้น ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2513 โดยมีหลวงพ่อพระครูเขมานุยุตนะหรือหลวงพ่อสืนเขมรโต ซึ่งเป็น อดีตเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดหัวว่าสามัคคีแห่งนี้ นะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด นะที่ชาวบ้านแถวย่านนี้เขาให้ความศรัทธาและนับถือก็คือหลวงพ่อลำปางศักดิ์สิทธิ์ นะหรือหลวงพ่อลำปางเศรษฐี ซึ่งเป็นพระประธานอุโบสถ ทางวัดหัวว่าสามัคคี จะมีพิธีเททองหล่อพระ นะก็คือหลวงพ่อลำปาง เศรษฐีหรือหลวงพ่อลำปางพระประธานอุโบสถ วัดหัวว่าสามัคคีแต่เป็นองค์จำลอง นะจำลองจากองค์จริงให้เล็กลงมาเพื่อที่จะนำมาประดิษฐานไว้อุโบสถชั้นล่างเพราะว่าอุโบสถวัดหัวว่าสามัคคีของเรานั้น ได้ทำการดีดทำการยกขึ้นไป ก็กลายเป็นโบสถ์สองชั้น แล้วก็จะได้ทำพิธีเททองหล่อพระ ประธานอุโบสถจำลองก็คือหลวงพ่อลำปาง ศักดิ์สิทธิ์หรือหลวงพ่อลำปางเศรษฐีหน้าตัก22นิ้ว นะในวันที่6เมษายน พุทธศักราช 2568 นะที่จะถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ นะเพราะฉะนั้นก็ ขอ เจริญพรเชิญ นะพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้มาร่วมพิธีเททองหล่อพระ นะพิธีเททองหล่อพระนั้นก็จะได้เริ่มตั้งแต่เช้า นะตอนเช้า 9:09 น.ก็จะมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด และเวลา 11 นาฬิกาหรือเวลาเพล นะก็จะมีพิธี ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร ซึ่งทำบุญ ครบรอบ วันเกิดนะของอาตมาภาพครบ 47 ปี แล้วก็ เวลา 12:30 น.ก็จะมีการเทศสอนนาค นะซึ่งในวันนั้นก็มีการบวชนาคลูกแก้วลูกขวัญ นะประจำปี มีการเทศสอนนาคในเวลา 12:30 น.แล้วก็เวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 โมง ก็จะเป็นพิธีบรรพชาอุปสมบท แล้วก็ เวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็น ก็จะมีพิธีสวดหนุนดวงประจำปีซึ่งทางวัดหัวว่าสามัคคีของเราจัดเป็นประจำทุกปีในวันที่ 6 เมษายนพอสวดหนุนดวง เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเวลา 19:59 น.โดยประมาณก็จะมีพิธีเททองหล่อพระ นะก็เป็นอันเสร็จพิธีขออนุโมทนาสาธุพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ชมรายการส่องธรรมอยู่ณขณะนี้นั้น นะจงมีแต่ความสุขและความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใด ตามวิสัยสามารถแห่งธรรมแล้วไซขอจงสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเทอญ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ สร้างบุญบารมี บุญใหญ่ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ร่วมงานพิธีเททองหล่อหลวงพ่อลำปางเศรษฐี พระประธานอุโบสถองค์จำลองขนาดหน้าตัก 22 นิ้ว ร่วมพิธีสวดหนุนดวงประจำปี 2568 เนื่องในวันเจริญอายุวัฒนมงคล 47 ปี ครูบามนขลัง ณ มณฑลพิธี วัดหัวว่าสามัคคี ตำบลหัวว่า อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี วันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาพิธีปลงผมนาค เวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีเทศสอนนาค เวลา 14 นาฬิกาพิธีบวชนาค เวลา 19 นาฬิกาพิธีสวดหนุนดวงประจำปี โดยหลวงพ่อประเสริฐ สวนพุทธธรรมพรหมนิมิตร เวลา 19 นาฬิกา 59 นาทีพิธีเททองหล่อพระเข้มขลัง โดยพระเกจิอาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิต อาทิ หลวงพ่อสมหวัง วัดศาลาลำดวน หลวงพ่อแดง วัดอรัญไพรศรี หลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตร หลวงพ่อบุญเหลือวัดโป่งสะเก็ด และพระอาจารย์โยกวัดปราสาทนครหลวง อย่าพลาด 6 เมษายน 2568 ร่วมงานพิธีเททองหล่อหลวงพ่อลำปางเศรษฐี ขนาดหน้าตัก 22 นิ้ว ร่วมพิธีสวดหนุนดวงประจำปี 2568 สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โตมีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูพิสิทธิ์สรการ ครูบามนขลัง เจ้าอาวาสวัดหัวหว้าสามัคคี โทร 0652244992 หรือทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีวัดหัวหว้าสามัคคี เลขที่บัญชี 173-3-48245-8
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเรื่องราวของรายการส่องธรรมวันนี้นะคะ คงจะนำความสุขมาให้กับท่านผู้ชม รวมไปจนถึงท่านผู้ชมนั้นได้ใช้เวลาสำหรับการรับชม และติดตามเราเดินทางไปตามวัดต่างๆ ในวันสำคัญที่เป็นวันหยุดแน่นอนที่สุดค่ะ ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขด้วยเช่นกัน รัตมณีกังวานไกลและทีมงานขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชม วันนี้สวัสดีค่ะ